ค่ะวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ย พระบ้านนะคะแล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้ by ยุ้ยเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 095-467-8770 นะคะใครปิดพระนะคะหนูขออนุญาตจัดส่งเป็นวันนี้ทุกรายการนะคะพี่นะพระนะวันนี้มีแต่สวยๆนะให้ดูคร่าวๆนะคะก็ประมาณ4แถวนะพี่นะ หนูได้พระมาเยอะมากนะคะรอบนี้นะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันที่รายการแรกนะคะก็จะเป็นจอบใหญ่นะคะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะ นี่ ผิวสวยๆนะมันจัดนะพี่นะ ซอกคอลึกนะลวดลายจีวรนะสวยงามชัดเจนนะคะหน้าแข้งตรงนี้ผิวมันนะพี่นะ เห็นผิวไหมสวยจริงๆ ง่ายๆดูเดิมๆเลยนะเอา 4,000 นะคะสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ หน้าพระสวยๆนะพี่นะ เนื้อหาเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะพี่นะเป็น ฝาแดงขึ้นนะพี่นะดูอยู่เต็มองค์พระนะคะ พิมพ์ลึกๆสวยๆนะบอกก่อนว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยฮะหนูอยู่พิจิตรนะพี่นะหนูอยู่พิจิตรนะคะก็ สายหลวงพ่อเงินโดยตรงนะคะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการถัดมานะคะเป็นนางพญานะคะ นี่อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะนางพญานะ นางพญาหนูเอา 2,000 นะคะพี่นะใครสนใจรายการไหนนะ หลายองค์นะต่อรองได้นะคะพี่นะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยสำหรับพี่ที่โอนและพี่ที่เก็บเงินปลายทางนะคะไม่มีบวกเพิ่มนะหลวงพ่อคงนะคะโอ้โหหลวงพ่อคงอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะพี่นะโหโคตรเก่านะ นี่หลวงพ่อคงหนูเอา 1,800 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นมเหสวนนะคะ นี่ มเหสวนเอา 3,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโลนะคะพระอาจารย์ฟั่นหนูเอา 2,000 นะคะพี่นะอยู่ในกรอบพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ตาจมูกปากนะคะสวยงามชัดเจนนะมีสนิมเขียวขึ้นนะอันนี้เราจะเห็นว่าเป็นเนื้อทองแดงนะคะ นี่ลวดลายนะผิวนะโคตรเก่านะพี่นะ เอา 2,000 นะคะ น่าจะเป็นทองแดงรมดำมานะคะพี่นะ รายการถัดมานะพระกิ่งชัยวัดนะคะ พระกิ่งชัยวัดไพลีพินาศนะคะนี่หน้าพระสวยมากนะ บอกก่อนว่าสวยจริงนะรายการนี้นะคะหนูเอา 3,000 นะคะสำหรับพระกิ่งนะ ได้มานะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ เมื่อก่อนไม่พอขายนะพี่เอาจริง นี่ได้มาอีกหนึ่งองค์นะคะ พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะมีวันนี้ได้พิมพ์ใหญ่นะคะเป็นหล่อดินไทยนะคะพี่นะหนูเอา 3,000 บาทนะคะหน้าพระสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวหนูจะมีรายการเนื้อ เป็นพระเนื้อทองคำนะคะพระเนื้อทองคำนะ ก็เผื่อ PPFC ท่านไหนนะคะเลื่อนมาเจอนะก็รอชมนะคะเดี๋ยวหนูมีพระเนื้อทองคำมานะคะรายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จ หลวงพ่อแพรนะคะวัดพิกุลทองนะ รุ่นอนุสรณ์นะคะ100 ปีนะคะ สมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะ นี่เอา 2,000 นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นเหรียญนะ หลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะรายการนี้เอา 4,000 นะเป็นเนื้อเงินนะคะลงยานะหลวงพ่อคงนะคะ โอ้โหสวยนะเป็นเนื้อเงินด้วยแล้วแถมลงยาด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงพ่อไปนะโอ้บอกก่อนว่าองค์นี้สวยจริงนะคะพิมพ์ชัดลึกนะคะสวยงามชัดเจนนะ นี่หลวงพ่อไปนะแล้วก็เส้นข้างนะคะ ชัดเจนนะเส้นข้างนะจุดจ่ายตังมีครบนะหนูเอา 4,500 บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อไปองค์นี้นะแท้ดูง่ายเลยนะคะ พระเนี่ย บางครั้งมีลูกค้าถามนะทุกวันศุกร์นะหนูจะเหมานะเซียนใหญ่นะคะก็เซียนใหญ่ซื้อนะพี่นะหนูเป็นอย่างที่บอกนะหนูเป็นราคาต้นน้ำนะหนูหาพระนะหนูขายได้ในช่องหนูก็ขายนะแล้วถ้าเกิดว่าบางรายการที่ยังปิดไม่ได้นะหนูเหมาออกเซียนใหญ่หมดนะคะหนูเป็นราคาต้นน้ำกันนะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ 2,500 บาทนะคะหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนางพญานะคะอันนี้เป็นนางพญาพิมพ์ใหญ่นะ 2,000 นะคะนางพญานะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะ นี่ เอา 2,000 นะคะเหรียญหลวงพ่อกันนะ เหรียญคมๆสวยๆนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะเหรียญเจ้าสัวนะ รายการนี้นะคะน้องยุ้ยเอา 3,000 นะเหรียญเจ้าสัวนะคะ นี่ สวยนะคมชัดลึกนะคะพี่ๆนะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะรายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อจาดนะคะหลวงพ่อจาดนะเป็นหน้าพระนะเนื้อ เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเป็นเนื้อเงินนะแล้วก็มีหน้ากากทองคำนะคะเนื้อเงินหน้ากากทองคำหลวงพ่อจาดรายการนี้นะคะเอา 3,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงปู่สุขนะคะ รูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะรายการนี้นะคะ 2,500 บาทนะคะหลวงปู่สุขนะ พิมพ์ประภามณฑลรัศมีนะคะ รายการถัดมานะคะรูปถ่ายหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ นี่เอา 2,000 นะคะรูปถ่ายหลวงพ่อทบนะ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระครูวิราชแดงนะคะ นี่ เอา 2,000 เช่นเดียวกันนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ <clears throat> นี่เป็นจีวรคว่ำนะคะพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะคะเลี่ยมอยู่ในกระเช้านะ นี่อยู่ในกระเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการนี้นะหนูเอา 4,500 นะคะพี่นะ 4,500 นะ โอ้โห หลวงพ่อเงินนี่สายบ้านหนูนะพี่นะ นี่ ถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อนวะนะหลวงปู่ทวดเนื้อนวะ 3,000 นะคะมี2องค์นะรายการที่1นะคะ นี่หลวงปู่ทวดนะคะ ถัดมานะคะเป็นองค์ที่2นะคะหลวงปู่ทวดเนื้อนวะองค์ที่2นะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นพระกิ่งนะคะไม่ทราบที่นะคะฐานเรียบนะพี่นะปกติเราจะเห็นเป็นฐานบัวล้อมนะ พระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ นี่องค์นี้เอา 4,000 นะคะหน้าพระสวยๆนะบอกก่อนว่าสวยมากนะพี่นะคมชัดลึกนะคะ รายการถัดมานะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะหลวงปู่สุขนะนี่รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะคะอยู่ในกรอบเงินนะคะรูปถ่ายหลวงปู่สุข เอา 3,500 บาทนะคะ ด้านหลังเป็นเงินนะแผ่นเงินทั้งแผ่นเลยนะคะมีรอยจานด้วยนะคะสวยงามมากนะคะสำหรับรายการนี้นะคะนี่ มีรอยจานนะคะ รูปถ่ายหลวงปู่สุขนะ รายการถัดมานะคะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์ปางซ่อนหานะคะหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ เมกสิทธิ์รายการนี้น้องยุ้ยเอา 3,000 นะคะพี่นะ นี่ผิวเนี่ยวิ้งวิ้งเชียวนะผิวสวยมากนะคะ รายการถัดมานะคะ นี่ เป็นผงสุพรรณนะคะพี่นะผงสุพรรณนะ เอา 2,500 บาทนะคะสำหรับผงสุพรรณนะ รายการถัดมานะคะเป็นลิงนะลิงจับหลักนะคะหลวงพ่อดิ่งนะคะ เอา 4,000 นะคะเป็นไม้แกะนะเอา 4,000 นะคะ ถัดมานะคะ เป็นลิงนะคะจับหลักเช่นเดียวกันแต่รายการนี้นะคะมีลงรักนะคะแล้วก็ปิดทองนะคะลงรักปิดทองนะ นี่รายการนี้เอา 4,000 เช่นเดียวกันนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระนะคะ ปุหนังนะคะเนื้อชินนะคะโอ้อันนี้พระโบราณนะคะเอา 4,000 นะคะ นี่ หน้าพระสวยๆนะ พระเก่าจริงนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหูยาลพบุรีนะคะพี่นะเนื้อชินเงินนะคะ อยู่ในกรอบนะคะอยู่ในกรอบเงินด้วยนะคะรายการนี้หูยาลพบุรีเอา 4,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่งนะ โอ้เนื้อสวยมากนะคะ พระกิ่งองค์นี้เอา 4,500 บาทนะคะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่นะผิวสวยมากนะคะ วิ่งขึ้นไฟนะคะนี่นะเราก็จะเห็นพร้อมกันนะพี่นะวิ่งวิ่งนะ เอา 4,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะพิมพ์ใหญ่นะรายการนี้นะคะอยู่ในกรอบเงินนะคะเลี่ยมกรอบเงินให้แล้วเรียบร้อยนะคะเอา 3,500 นะพี่นะนี่ ด้านหลังลายสุวรรณหงษ์นะคะสวยงามชัดเจนนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเนื้อเงินนะคะหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะรายการนี้หนูเอา 4,000 นะคะสำหรับพระหลวงพ่อกั่นนะ นี่พิมพ์ชัดๆลึกๆสวยๆนะ
อืม 我不画。
รายการถัดมานะคะเป็นพระปิดตานะคะขอประทานอภัยนะปิดตาแข้งหมอหลวงปู่จีนนะคะลงรักแล้วก็ปิดทองนะคะ นี่สวยงามชัดเจนนะคะพระปิดตาแข้งหมอหลวงปู่จีนนะ รายการนี้หนูเอา 3,500 บาทนะคะ นี่พระสวยๆนะสวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้นะรายการถัดมานะคะเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะหลวงพ่อเชยนะคะวัดท่าควายนะ นี่อยู่ในกรอบนะคะ เอา 2,500 บาทนะคะนี่ส่องให้ดูนะชัดๆนะพี่นะ จริงๆพระสวยนะคะชัดเจนนะแต่ว่าอยู่ในกรอบนะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะแล้วก็กรอบก็ค่อนข้างเก่านะคะ นี่แม่โพธิ์ศพนะคะ24660นะคะพี่นะ โอ้โหโคตรเก่า รายการถัดมานะคะหลวงพ่อเงินนะคะอยู่ในกระเช้านะคะเลี่ยมกระเช้านะคะ หลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้หนูเอา 3,500 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะ เอา 4,000 นะคะเป็นพระนะเลี่ยมกรอบเงินนะคะ นี่นะคะใครสนใจนะโทรหาน้องยุ้ยนะคะฝากกดติดตามทั้ง2ช่องด้วยนะคะพี่คะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ